มาทีนี้จะมากินข้าวกันกับปิ้งไก่ ปิ้งไก่เรา ปิ้งไก่บ้าน ปิ้งไก่บ้าน ปิ้งใหม่ๆแซ่บๆ อร่อย ปิ้งไก่บ้าน หอมหอม นี่ว่าจะไปลูกไส้ แม่กินได้แล้ว ปิ้งใหม่ๆเนาะก็แซ่บ หอม <coughs> ไก่บ้านเขามันอยากเหนียวเลยอ่ะเหนียว ไก่ใหญ่มันเหนียว มันจะเผาไหม้หอนๆ กินข้าวแล้วแม่ปิ๋มนะจ๊ะเด้อ กินข้าวกับแม่ปิ๋มได้เด้อ ไก่บ้านนั้นจ้ะมันเหนียว ปิ้งไก่ค่ะนี่ ปิ้งไก่บ้าน ปิ้งไก่บ้านปิ้งไก่บ้านจ้า ปิ้งไก่บ้าน หอมหอม หอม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  ชีวิตชนบทบ้านเรา ปิ้งไก่นี่ละเจ้า <coughs> มื้อนี้ก็สิกินข้าวกับปิ้งไก่ กินข้าวกับปิ้งไก่หอมๆเลยค่ะ นี่ก็ปิ้งก่อนจ้า เริ่มสุกแล้วจ้า สุกแล้ว สุกแล้ว ปิ้งไก่เราสุกแล้ว อันนี้เราให้ลูกชายเรานี่ ให้น้องต่างๆ อันนี้เราก็จะเอาไปกินนะคะ นี่จ้า ปิ้งไก่เราสุกแล้ว ใส่จานแล้วเรียบร้อยนะคะ สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามากินกันเลยค่ะ